สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆที่รัก มาดูว่า ตอนเช้าเมื่อเจอจุ้มเหม่งครั้งแรก จุ้มเหม่งจะมีปฏิกิริยายังไงมาดูกันเลยค่ะ
เมงเมง เมงเมง จ๊ะเอ๋เมงเมง เมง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  เมงเมง
จุ้มเหม่งดีใจมากวิ่งมาหาสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ รู้ว่าจะได้กินอาหารค่ะ หรือว่ามีของมาฝาก <laughs>
ซื้อของมาฝากอยู่ ซื้อของมาฝากอยู่ แต่ต้องไปให้ยาย ต้องไปให้ยายต้องไปให้ยายเดี๋ยวรอก่อนลูก <laughs> ไปมาหายายไป หายายป้าเมง เดี๋ยวไว้ให้วันหลังก็ได้ใส่ตู้เย็นนะ <laughs> วันนี้มีกระดิ่งแขวนคอด้วย วันนี้มีกระดิ่งแขวนคอตุ้งติ้งตุ้งติ้งด้วย
ยังไปไม่ถึงยายเลยค่ะ แวะเล่นก่อน
วันนี้มีกระดิ่งแขวนคอตุ้งติ้งตุ้งติ้งด้วย
<laughs> เสือน้อยคงอยากจะบอกว่า แน่จริงตามขึ้นมาสิ <laughs> ปีนไม่ได้ ตัวเองปีนไม่เป็น ยังไม่ยอมเลิกลาวาศอก <laughs> ยังพยายาม อยากจะปีนขึ้นไปหาเสือน้อยอยู่ดี <laughs> คงอยากจะบอกว่า เสือน้อยลงมาลงมา มาเล่นกัน <laughs> เสือน้อยไม่เล่นด้วย เสือน้อยกลัว นายจะไว้ใจได้ยังไง ลงไปนายจะงับฉันไหม <laughs> ไม่งับหรอก ไม่งับหรอก ลงมาลงมา มาเล่นกันแล้ว จะได้สนุกสนุกแล้วเสือน้อยแล้ว <laughs> จ้างให้ฉันก็ไม่ลงนายน่ะไว้ใจไม่ได้ เจ้าจุ้มเหม่ง <laughs> ไม่หรอก ฉันไม่กัดหรอกลงมาเล่นกันแล้วลงมาลงมา ลงมาเสือน้อยลงมา เบื่อคอยแล้วนะลงมาเร็วๆ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วนายไว้ใจไม่ได้จุ้มเหม่ง ฉันไม่ยุ่งกับนายแล้ว
เสือน้อยไม่เล่นด้วย
ฉันขึ้นที่สูงดีกว่า เสือน้อยกระโดดขึ้นหลังคาไปเลย เสียงกระโดดดังโครม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ กับบรรยากาศรอบๆตึกที่ทำงานค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย